แต่ว่ามันแพงอีแป้นแอร์แบ็กนี่แหละ แป้นนี่แป้นแอร์แบ็กอันนึงราคาเกือบเท่าพวงมาลัยเลยอะ นิดเดียวเองอะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ Mu-Seven นะเห็นไหมเห็น body รถนะ body รถเป็น Mu-Seven นะ พวงมาลัยเป็น Mu-X นะครับ มันก็คือพวงมาลัย d-max สองพันสิบสองถึงสิบเก้าอ่ะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาลองอันนี้ให้ดู เปลี่ยนพวงมาลัยแล้วเดิมมีแอร์แบ็กอันนี้เป็นเป็นแป้นแอร์แบ็ก เห็นไหมแล้วเราจะใส่สายแอร์แบ็กอันเก่าอันนี้เป็นแอร์แบ็กของ d-max สองพันสิบสองนะสิบสองถึงสิบเก้าแต่ว่ารถอ่ะ มันเป็นตัว ปีสิบ สองพันสิบ ยังเป็นโฉม Super Platinum อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าดูสะท้อนหน้ารถเห็นไหม รถเป็นรถเป็นอ่า Mu-Seven นะเห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะเอาแป้นแต่ใส่ตรงนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวจะ on กุญแจให้ดูนะครับว่า airbag มันไม่ดับ airbag มันดับนะ เนี่ยครับอันนี้เป็น airbag นะ โอเคมือเดียวด้วยนะ คืออยากจะ pause กล้องก่อนนะแล้วก็จะทำให้ดูนะแต่ เดี๋ยวจะหาว่าเราตัดต่อนะเราจะต่อกันให้เห็นเห็นอย่างนี้เลย ลำบากนิดนึงแต่ได้เพื่อคุณผู้ชมแล้วเราได้หมดนี่เห็นไหม สาย ปึ๊บ เราก็ไม่น่ารีบกดกิฟเลยเว้ย อือหือกิฟแน่นซะด้วย อ่าออกแล้วนี่อย่างงี้ แทงลงไปครับ นี่นะ แทงลงไปให้สุด แล้วก็กด กดกิฟลงไปให้แน่นอึ๊บไม่ให้มันหลุดนะอันนี้เป็นสายแต่สายแต่อยู่ตรงนี้ อ่าผมจะลอยไว้อย่างนี้ก่อนนะ ผมจะยังผมจะยังไม่ ยังไม่กดลงไปนะอ่ะออนกุญแจครับ ดู ไฟแอร์แบ็กนะเม็ดบนที่กระพริบอยู่ ดับไปแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ อ่ะผมดับนะ อ่ะผม on อีกทีนะ อ่ะดูไฟแอร์แบ็ก โอเคดับไปแล้วนะครับ พวงมาลัยอันนี้เป็น พวงมาลัยเบิกใหม่นะครับผมเบิกผมเบิกใหม่มาเลยนะพวงมาลัยใหม่กิ๊กเลยนะเนี่ย ยังมีกาวแปะบังตัวโลโก้อยู่เลยนะเห็นไหม อย่างนี้ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่สาม สามตำแหน่งนะครับ อย่างนี้ พอเอาลงเอาลงที่ได้แล้วปุ๊บเราทุบลงมาเลย เนี่ย อ่ะใช้ได้ละ โอเคนะอ่ะ control พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่กันนิดนึงนะ control พวงมาลัยใส่แล้วนะอ่ะผม เร่งเสียงนะ เห็นไหม อ่ะลดเสียง นะใช้ได้ที่เหลือก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมให้เขาอัปเดตแอปอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บเก๊กันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะตอนที่เราถอด ใส่กรองแอร์นะว่าเราถอดมาใส่ยังไงนะ วิธีถอดเก๊ออกอ่ะมันไม่เหมือนกับ All New นะ All New มันถอดดึงลงทั้งเก๊นะครับอันนี้มันอันนี้มันลงอันนี้มันลงทีละ มันเราต้องเราต้องง้างให้ฝามันลงมาเองนะ ลงมาราคาอยู่แบบนี้เห็นไหมเก๊มันถอดออกเลยไม่ได้นะครับ ปึ๊บอ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวผมเก็บสายนิดนึงเป็นสาย จี พี เอส นะครับ แล้วก็ชุดสายชุดเก่าเขาแล้วก็อันเนี้ย มันจะเป็นสาย ยู เอส บี อีกเส้นหนึ่งนะครับที่เหลือนะเราใส่ไว้ให้ในเก๊นะ โอเค วิทยุก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกผมยังไม่เก็บจนกว่าผมจะส่งงานลูกค้านะ ผมเก็บทีไรนะผมได้รื้อทุกทีเลย
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ